ค่ะ วันนี้จะมาทำไข่ม้วนผักขมอุปกรณ์ก็จะมีไข่ แล้วก็ชีส แล้วก็ผักขมนะคะ
อ่าก่อนอื่นเราใส่อะไรคะ ใส่ ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่ชีสลงไปละลาย เอ้ย ใส่เนยใช่ไหมคะ คะ ลงไปผัดกับเนย ซอสแม็กกี้ลงไปนะคะ แล้วก็ผัด ลงไป ราดไปเลยนะคะ ราดไข่ลงไป เสร็จแล้วก็เบาไฟหน่อย
แค่นี้ก็รอจนไข่สุกนะคะ
ใช่ ต้องรอจนไข่สุก เบาไฟตรงกลางนะคะ เดี๋ยวเราจะม้วน ชีสลงไป อาริกาโน่ โรยลงไป นะคะ จะได้หอมๆ ก็เริ่มม้วนนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ